สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะฮะคลิปนี้ ตามสัญญา ชุด3ตัวบนของรัฐบาล งวดวันที่16มิถุนายน2568งวดที่แล้วก็ คือแม่นมา 2-3 งวดแล้ว ปี62นั้นพ.ศ. 2562แม่นรวดเลย14งวดปีนั้นรู้สึกว่าจะผิดอยู่งวดเดียว นะฮะ จะผิดอยู่งวดเดียว ก็ ตั้งแต่คัดสูตรมาก็เริ่มแม่นแล้วนะเริ่มแม่นแล้ว ก่อนผมลง15ชุดนะฮะ2ตัวบน2ตัวล่าง15ชุดแล้วก็3ตัวบนนี่รู้สึกว่าจะ20หรือ21ชุดนะฮะ แต่ตอนนี้ลดลงมาเยอะ ลดลงมาเยอะแล้วก็เน้น ที่ใส่ดาวให้ตัวสำคัญสำคัญนะ52นั้น5ดาว92แค่4ดาว นะ เนี่ยเราก็เน้นให้ ต้องดูดาวด้วยแต่บางทีดาวก็ไม่มานะ <laughs> โดนน็อก <laughs> เมื่อวานฮานอย ก็เหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิม <laughs> ได้ค่ากับข้าว กันหลายท่าน นะฮะท่านที่มี ที่ลงมันก็ได้ค่ากับข้าว โดยเฉพาะหน่อยแรกนะฮะหน่อยแรก ที่ผมให้ตัวเดียวไปนะเน้นหน่อยแรกก็คือ ถ้ามันไม่มาเฉพาะกิจ กาชาดก็ต้องตามพิเศษนะฮะแต่ใครไม่มีทั้งคู่ ก็รอดูไปก่อน ส่วนเลขที่ให้นะฮะ5กับ2นั้น นี่นะฮะวิ่งลูด5กับ2 8กับ6เมื่อวานมา591เฉพาะกิจข้างล่าง82เลย นะ82 28 28มั้งเนี่ย มันตรงกันนะฮะตรงกัน เน้นที่28แต่มันออก82 5ก็เข้าแล้ว5เข้า5 591นะ กาชาดออก6 37ข้างล่าง87นี่นะ68อะไรพวกเนี้ย 6 3 7 6ก็มา ข้างล่าง8 7 8ก็มาอีก พิเศษออก3 3 3 3 3 5นะแล้วก็62ก็เข้าตัวรูดนะเข้าตัวรูด6เอ้ยข้างล่าง63ไม่ใช่62 63เข้าตัวรูด ปกติออก91 921แล้วก็98 921 98 89นะอันนี้2ก็มาอีกแล้ว ออก21 921 VIP ออก331ข้างล่าง96เอ้ย69 69ก็ตรงๆตัวนี้ นี่นะ69ของ VIP เมื่อวานก็ได้เจาะกันเยอะได้เจาะกันเยอะ ก็ สมาชิกที่อยู่สวีเดนนะ ก็ ฟันไป25เข่ง ฟันไป25เข่งที่ออก82นะฮะ25เข่ง ส่วนผมได้ทั้งทุน หักทุนแล้วเหลือ3เข่ง เหลือ3เข่งก็ได้ค่ากับข้าวกันแต่ไม่พอหรอก <laughs> เมื่อวานไปซื้อไก่กับหมูแล้วก็ อะไรล่ะซีอิ๊วหวานแล้วก็ ซีอิ๊วดำ มาทำพะโล้ให้หลาน หลานชอบฮะหลานชอบฝีมือผมนี่ หลานชอบกิน ทุกคนนะชอบติดใจ ก็หมดไป400กว่าบาทแต่ก็คุ้มฮะได้ให้ได้ ซื้อมาให้ทำให้หลานกินแล้วเราก็มีความสุขไปด้วยนะฮะ ผมไม่ใช่ พอได้ค่าปลาทูดันหา <laughs> เอาไป ลงขวดผมไม่มีนะผมไม่ได้ลงขวด เราไม่ แอลกอฮอล์ไม่มีนะแอลกอฮอล์ไม่มี คือเหล้าบุหรี่แล้วผมไม่สูบ ไม่ดื่มไม่สูบ เที่ยวก็ไม่เที่ยว เย็นมาก็นั่งทำหวยบางทีทำไปถึงตีสี่ก็มี นะฮะทำไปถึงตีสี่ก็มีอย่างหวยรัฐบาลเนี้ยบางวันผมทำถึงตีสี่เลย ท่านอย่างเมื่อวานผมโชว์ไปผมส่งไปหวยฮานอยไปตีสี่กว่า นะฮะตีสี่กว่า เมื่อวาน8เบิ้ลนะฮะ8เบิ้ลแล้วก็3แล้วก็7 4นั้นไม่มาเพราะ4มันออกตัวดำๆมันไม่สวยมันก็เลยไม่มา <laughs> 4ไม่มา0ไม่มี ก็7เข้า8 8นั้นออกอะไรล่ะ82กับ87นะฮะแล้วก็98 8มา3 5หน่อยผมก็บอกแล้ว สมาชิกเรียนมายังสมาชิกเนี่ยให้ดูตัวชนนะฮะให้ดูตัวชน นะฮะตัวชนตัวไหนมันมาอย่างน้อยๆก็ ต้องมาฮะ1หน่อยแล้วก็3 ถึง 4หน่อยนะฮะตัวชน เมื่อวันก่อนก็ให้ชนอะไร วันก่อนให้ชน9 9กับ3เนี่ย นี่นะฮะ9กับ3ตัวเดียว ตัวเดียวก็3อีก3ก็มา3ก็มา38กาชาติ34ปกติฮะ แล้วก็9 9มา94นะ9มา94 194ปกติ นี่ฮะมันต้องมาชนแล้วมันต้องมานะฮะ ท่านสังเกตดูให้ดีสังเกตดูให้ดี วันนี้ นี่นะฮะหวยฮานอยวันที่5เอาไปหาข้าวกับข้าวกัน เฉพาะกิจกาชาดพิเศษเด่นวิ่งและลูดนะฮะไม่ใช่เด่นวิ่งเจาะนะ ท่านต้องอ่านให้ดีนะที่ผมให้ไปคือเด่นวิ่งรูดแต่ท่านไปเจาะแล้วเสียแล้วท่านมาโทษผมว่า หวยไม่เข้าอ้าว <laughs> เด่นวิ่งรูดนะฮะไม่ใช่เด่นวิ่งเจาะนะฮะ พอหวยไม่เข้าปั๊บผมก็อดไปด้วยนะฮะท่านต้องคิดให้ดี ถ้าทำแบบนี้บ่อยๆผม คัดออกนะฮะไม่เอาอะถ้าท่านกลัวเสียท่านอย่ามาเล่น นะฮะต้องใจต้องเป็นนักเลงหน่อย ไม่ใช่เห็นแก่ตัวถูกฮานอยหนึ่งแล้วก็จะเอาอีกถูกฮานอยแล้วก็จะเอาอีกไม่เอานะไม่ต้องไลน์มาหาผมหรอก ถ้าผมไม่ตอบก็เล่นตัวเก่าไปเนี่ยอย่างเมื่อวานอะไรปกติอะไรก็เล่นตัวเก่าไปฮะ ให้ตัวเดียวอะไรไปก็ไปเล่นตัวนั้นแหละหรือไม่งั้นก็ดูในนั้นแหละไอ้8กับ6อ่ะ2586เนี่ยเราก็เก็บเอากะเอา โดยเฉพาะ8มันมามันเบิ้ลเราก็เล่น8ไปก็จบนะ ก็84 87 83 80 97 93 91และ94ปกติแล้ว VIP เด่นวิ่งลู่0กับ7ก็มี04 0 1 0 9 0 5 70 73 74และ72นะ ตัวเดียวกับ เอานี้ไปก่อน ตัวเดียวผมยังตัวเดินกับตัวเดียวผมยังไม่ได้ลง แล้วก็ 99% เดี๋ยวจบคลิปก็ลง <laughs> คือใครอยากจะได้ นะฮะใครอยากจะได้ ก็ เข้าไลน์มาหาผมขอผมแต่ขอร้อง ได้ตัวเดียวไปไม่ใช่ไปเจาะ นะฮะ เจาะท่านเจาะบนล่างแต่ท่านรูดล่างอย่างเดียว นะฮะออกอะไรมาถ้ามันมีอ่ะมันออกอะไรมามันก็โดนไม่ใช่มันต้องมาเสี่ยงเฮ้ยมันจะมาหรือเปล่าวะไปเจาะ อย่างเมื่อวานไปเจาะอะไรตัวอื่นอย่างเงี้ย ก็โดนกินไปแต่ว่าเขาบอกนะแต่ผมไม่เชื่อหรอก <laughs> นะผมไม่เชื่อหรอกว่าหวยฮานอยจะกินคนที่วิ่งและคนที่รูดไม่มีฮะ นี่ก็เมื่อวานคู่ดับล่าง เมื่อวานให้ไปแล้วนะฮะเลขวิ่งยังเพราะว่าต้องรอให้ลง2ตัวบนเสร็จก่อนพรุ่งนี้ถึงจะลงนะ2ตัวบน รัฐบาลไทย 16/6/68 ชุด3ตัวบนมี127 126 124 164 174 167 426 247 267 467และ ชอบมากเลยฮะ227มีอยู่ชุดเดียวชุดเบิ้ล ชุด 3กลับ <laughs> ใครเอาไปโต๊ดถือว่าพลาด <laughs> นะฮะ ใครไปโต๊ดถือว่าพลาด แทงรัฐบาลเลยซื้อหวยรัฐบาล227 272 722นะฮะซื้อมันทั้ง3ใบแหละ นะฮะ เพราะมันชุดนี้มันง่ายมันเล่นน้อยหน่อย แต่ท่านจะไปเล่น127แล้วซื้อมา6ใบนึงมันก็เสี่ยงเสียไปตั้งอีก3ใบ <laughs> นะฮะ ชุดเน้นก็ดูดาวเอาแล้วกัน นะฮะ มี227กับ127เท่านั้นที่เน้นเยอะหน่อย นะฮะ ที่เยอะเพราะอะไรอ่ะ ในนี้มันมีตัวติดดับอยู่แต่ว่าดับแค่สูตรเดียวอาจจะมาได้ นะฮะมี อยู่2ตัว ส่วนไอ้164ฮะ164นี่อยากจะ ไม่ต้องเปลี่ยนมันนะ <laughs> 164มันอยู่ ในหลักร้อยเหมือนกันหมดเลย ก็เบาได้ก็เบาฮะ164เบาได้ก็เบา ก็คลิปนี้ พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ลงไอ้ชุด2ตัวบนให้ นะฮะแล้วก็เลขวิ่งทั้งบนทั้งล่างก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆเนี่ย ที่เขาเป็นหนี้เป็นสินนะเราได้บุญนะเกิดเขาใช้หนี้ได้โดยเฉพาะหวยฮานอยที่ผมลงให้ นั่นได้จริงๆนะได้จริงๆเมื่อวานขนาด จะแทง82 28ดันไปกด5885ก็เลยอดไป <laughs> อดไป <laughs> ที่จะได้สัก30เข่งกลับไปเสียซะ2 <laughs> เข่ง <laughs> ว่าเอาใหม่เอาใหม่ ก็กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยที่ว่า กู้เงินเขาเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วเป็นหนี้เป็นสินเขาน่ะ เขาจะได้มีตังค์เอามาใช้หนี้นะฮะถ้าท่านกล้าแต่ไม่ใช่ว่าไปแล้วเล่น บาท2 บาทไม่เอานะฮะมันต้อง อย่างน้อยๆลงทุนไปสักครึ่งเข่งครึ่งเข่ง นะครึ่งเข่งตัวละนะตัวละนั่นแหละถึงจะได้ ปลดหนี้ปลดสินได้ถ้าจะไปเล่น24 25นี่ก็ไม่ไหว <laughs> คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะหวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีได้ค่าประตูโดยพร้อมเพรียงกันนะฮะสำหรับที่ใครที่ชื่นชอบ ฮานอย ไม่มีอีกแล้วนะฮะหวยฮานอยที่ให้แบบผมคลิปนี้โชคดีและสวัสดีครับ